สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ รีวิวของก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นชุด ห้าหกสี่ วาล์วใส่รถ Honda Wave ร้อยนะครับ ลูกค้าไปใส่รถมีชักนะครับ ถ้าจำไม่ผิดชักสองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะใส่ชักสอง ชักสาม ชักห้า ก้านสั้นได้นะครับ ชักสอง ชักสามเนี่ยก้านเดิมได้เลยนะครับ ก็เป็นลูกห้าหกนะครับ หลบสี่วาล์วปาดหัวเรียบร้อยพร้อมใช้ พร้อมเสื้อแต่ง ห้าสิบหก มิลนะครับ ปลอกก็ ลูกห้าหกเนี่ยมันใส่แข้งเดิมไม่ได้นะครับ สลักก็ปาดกระโปรงก็ปาดเรียบร้อย ฝาสูบเป็นฝาสี่วาล์ววาล์วสิบเก้า สิบเจ็ด พอร์ต ซี เอ็น ซี นะครับ รูใหญ่ กด ห้าสิบหก ปาดหน้าฝาเรียบร้อย พร้อมใช้นะครับ ซีดวาล์วใส่ไปให้แล้ว ทั้งไอดีแล้วก็ตัวไอเสียนะครับ มีน็อตเสาท่อสแตนเลสให้ ใบวาล์วอยู่นี่ นี่ใบวาล์ว เดี๋ยววาล์วใส่ก่อนนะครับ วาล์วเนี่ยขนาดเขาจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ บางทีก็จะอาจจะ มองสลับกันว่าไหนไอดีเสียนะครับ เพราะห่างกันแค่สองมิล ตัวนี้ก็ ฝาพร้อมใช้ อุปกรณ์ในฝามีให้ครบนะครับ นี่นี่หัวเทียนยาว นี่แหวนลูกสูบ หลักกิฟล็อกใส่ก้านเดิมนะครับ คอลีด ซี เอ็น ซี รูใน รูใหญ่เท่าพอร์ตเลย แคมแต่งหนึ่งตัว ตีลูกปืนเข้าไปให้ แล้วก็มีบูทแคม กระเดื่องวาล์วแบบสี่วาล์ว ปลาย roller เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รีเทนเนอร์ประกับวาล์วแหวนรองก่อนใส่สปริง น็อตฝาสูบ แล้วก็สปริงวาล์วนะครับ สปริงเนี่ยค่อนข้างแข็ง ฝาปิด วาล์ว แล้วก็แกงกระเดื่อง แล้วก็น็อตต่างๆนะครับ มีชุดนี้ลูกค้าไปใส่ชักสอง ผมก็แถมประเก็นอลูมิเนียมไปให้หนึ่งมิลนะครับ แล้วก็ มีประเก็นตีนเสื้อแท้ แล้วก็มีตัว ประเก็นชุดบน ประเก็นตีนเสื้อเนี่ยเราก็ไปตัดนะครับ เพื่อให้ใส่ปลอกได้นะครับ ตัดรูในเพื่อขยายขึ้นมานะครับอ๋อมีประเก็นฝาให้ลูกค้าด้วย ลืมนะครับ นี่ห้าหกประเก็นกึ่งมือนะครับ มันมีบูท ใส่ไปแล้วก็จะอยู่ ท่านี้เลย แบบนี้แล้วกัน ไม่ได้ใส่บูทไว้นะครับ มีประเก็นฝาให้ด้วยนะครับ จะได้พร้อมใช้ จะได้ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มนะครับ ชุดนี้ตามรูปเลย ห้าหกสี่วาล์วเรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งเป็น ห้าสิบสาม เพราะมันใส่แข้งเดิมได้ ส่วน ห้าสิบหก ลูกค้า ต้องควานแข้งนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ ขนาด ห้าสิบสาม ก็จะถูกกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ห้าพันสองร้อย นะครับ ห้าสิบสาม ก็จะเป็นลูกเชียร์ เนี่ย อันนี้ห้าสิบสามนะครับก็จะมีเสื้อห้าสิบสามไป แทนนะครับถ้าใครสั่ง แบบใส่แข้งเดิมก็จะได้แค่ห้าสิบสามมิลในแข้งของเวฟร้อยเวฟร้อยสิบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับราคาชุดนี้อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ